โอ้ย ระวังเด้อทางลุ่มทางเด้อทางว่างทางลุ่มเด้อ ตีนผมให้ลำเกี้ยงตีนสินให้ลำเพียงเพียงคือตีนสินนะ ป้าอ้วนวันละมาคนนุ่งสินล่ามมักมักนี่สินล่ามพี่ เอาไปเด็บอ้วนเลยพี่ พ่อกันคือเก่าตอนเที่ยงครึ่งถูกทุกคน มื่อนี้ก็วันพุธวันที่เมื่อยเมื่อยใช่ปะ <laughs> วันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ดทุกคนพอได้ก็รอรุ่นเลขไทยหวยไทยทุกคนนั่งกะรุ่นคือการนั่งวาทวาถือ นั่งกระซื้อซ้ำเขามีทุกคนว่าสิ เอาอยู่ได้สิดึกดูจักบาทจักโบกสองโบก ขั้นถือนี่สิซื้อแนวท่าหนาท่าตาหนานั่งกะเครื่องปรุงบ่พอทุกคน มันบ่พอเครื่องปรุงหนาขนาดตายบาลาดอยู่ สิซื้อเครื่องปรุงใหม่เนาะอันนี้เขาก็เบิดแต่อันนี้นะ เข้าไปถ้าผู้เขาจะท่วงว่าถ้าสีปากเลยนะตอนนี้คือตายมาลาดอยู่อุ้ยนั่งว่า ถ้าอยู่ หัก นั่งหมักแต่งอยู่คนแต่เขาอยู่ ทำงานอยู่กรุงเทพนะแต่งแต่ง แต่งคักแต่งแน่ สิพากินมะขามส้มแม่นกินส้มมะขาม ฝนก็ตก <laughs> ตกบาทหนึ่งบาทเดียวทุกคน นาตาลีก็นอนขาขึ้นห่างเนินนอนพักผ่อนอยู่ในเฮือน คนเฮาก็ต้องพักผ่อนเนาะทุกคนเขาเราบ่พักผ่อนมันก็อ่อนมันก็เพลียเนาะทุกคนพักโน้นพักสิบนาทีห้านาที เสือบไปเรื่องว่าพ้นนะอ้ามาเปียกเบิดผ้าห่มนักตากแดดทุกคนโดยบ่ทันนอนฝนก็จะว่าถือนี่มาน้ำย่านฝนตก ที่มาเว้าเรื่องอันน่ะสู่ฟังเรื่องที่ว่าอันหยัง คันเว้าแต่เรื่องนั้นมันก็บ่มันก็บ่มันก็บ่ควรเนาะเว้ากินส้มไปนำจักคือ เรื่องหยังวะ เรื่องอีหยังเฮาเว้ามื้อเช้านี่นะสิเว้าต่อมันสิมาเว้าอยู่นี่ให้ฟังนะ เออ ว่าว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนซะเนาะจักสิจักสิฮู้ ผักขะแยง ก้อยแจ่วอัน เพื่อจะได้กินทุกคนเด้อ ก้อยแจ่วน้ำผัก ทำนี่แหละ ยังได้มันคือบ่เข้าคือบ่ถือกัน คันว่าหมู่เนาะ เว้าสิซะให้มันแจ้งให้มันใสซะ พบกับเฮา เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ว่าเวลาหยังเวลาเวลาเว้าเวลาคุย คือมีแนวปกปิด ทุกคน หน้าที่เราบ่เจ็บใจ เฮาบ่เจ็บใจมีสองเทื่อสอง สองเทื่อที่ว่านาตาลีเจออย่างนี้ เจอแบบนี้ มื้อเช้านี่จนน้ำตาคูปึกๆทุกคน อืมเขาคือเฮ็ดได้เขาคือทำได้ว่าซั่นซะจนน้ำตาคูเหยื่อยๆ สองเทื่อแล้วแต่เฮาทำท่าคือบ่ฮู้ อืมว่าจังซั่น คือคือจังซี่หั้นนะว่าจังซั่นนะคือว่าบ่คือบ่ชัดเจนนะ คือบ่ชัดเจนคือบ่แจ้งบ่ใส ในฐานะว่าอยากอยากพบกับเฮาเป็นหมู่เป็นเพื่อนอยู่หากแต่ว่ามี มีมีบางส่วน คือยังอิจฉาเฮาสิซะเออคือยังอิจฉาเฮาคือย้านเฮาลื่นสิซะว่าเห็นแกล้งซะเออว่าไปสิซะ ว่าซั่นซะว่าว่าสิซะมันจังสิฮู้เนาะจังสิเข้าใจหลายผู้หลายคน ว่าหลายคนฟังบางคนก็สิบ่เข้าใจคือเฮาเว้า กินคนไปแต่เว้าห้าขวดทุ อืม แล้วก็เงียงเล่าทั้งทุกคน นาตรีเป็นยังคือน้ำตาไหล คือบ่จำ อัน เป็นยังคือน้ำตาไหล ไหลเพราะเหลือใจเจ้าของว่าเป็นยังเขาเขาทำจังซั่น คือยังไปอันศาลต่ออยู่ประมาณจังซั่นหั้นนะ ก็ในเมื่อว่า ทำท่าว่าบ่ฮู้ เขาไปแฮงกระทำใส่เฮาว่าซี่ซะทุกคน อืมนางตรีว่าเอาเอาเขาทำคักอะลี ทำแบบแบบเย็นเย็นแบบเย็นซ่าแบบแบบยิ้มแบบหัวแบบเย็นซ่าแบบเว้า เป็นหมู่เป็นเพื่อนนะฮะแต่ว่าในฐานะเขาวางออกมานะ แบบลักษณะว่า บ่เปิดเผยความจริงแบบว่ายังบ่ชัดเจนทุกคนโอ๊ย นาตรีบ่จักพ่อจังซี่นะ เอาเรื่องใหม่ต่อวันนี้บ่ต้องเรื่องนี้ปล่อยไปเลย แค่ มันบอกเข้ากันเนี่ยพักกันเยงทุกคน หน้านั้นมื้อเช้าจนน้ำตาไหลตื่นนอนมานะมาขึดกลับไปขึดกลับมา ก็มีคนบอกเฮาอยู่นะ มีคน มีคนบอกเฮาอยู่อย่าเด้อเขาว่า อย่าเขาว่าเขาเขาบอกเฮานะคนที่คนที่เขาหวังดีเฮานะเขาบอกเฮาว่าอย่าอย่า อย่าสานต่อซั่นๆนะ อืม แซ่บ บาดเจ้าเรื่องอัน เรื่องนี้ปล่อยไปบ่ต้องสนใจ คือไปคือมากะตับไปตาสงสาร <laughs> ไปตาสงสาร คนเฮาเจ้าข่อยเนาะทุกคน หรือว่าในไสพันธุ์ในไสไผในไสมันอย่างนั้นบ่มันน่ะไม่ใช่นะ ถ้าที่เราขุดสงสารสาพอจะมาขุดอีสาเฮา ขุดอีสาปวดภูกระโดกกระเดี่ยเทาะเดะ นาตาลีจนโทรไปถาม เอฟ ซี อยู่คนเก่นว่าสิซะ จนปรึกจนปรึกษา เอฟ ซี อยู่คนแก่น เอฟ ซี อยู่เพิ่นเพิ่นเป็นท่านหมอใหญ่อยู่คนแก่นเพิ่นน่ะเพิ่นอันน่ะเพิ่นเพิ่นติดตามมาตั้งแต่เฮาเปิดกล้องครับอิด เฮาก็เลยฮู้ใจกับเพิ่นเพิ่นก็เลยโทรเฮาก็เลยโทรโทรคุยกับเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า จักเพิ่นว่าจังได๋น้อ เพิ่นว่า นิสัยเราในนั้นบ่ ไม่ใช่นะ บ่แม่น เวลานอกจากเฮากับคนอื่น มันแบบผิดสังเกต ผิด คนละแบบหั้นนะซั่นซะ ที่ว่าเรื่องเป็นเรื่องเกียรติสู่ฟังทุกคนบัดนี้นะ ก็ไปคือมาก็ตาสงสารอยู่อันพวน ผู้บ่ชัดเจนคำเฮาหั่นนะ จักจิจักเขาสิคิดจังไดกับเฮา เว้าเรื่องไปไต่เขียดยังแค่ในฟังก่อน อืม เว้าเรื่องไปเรื่องเขียด ภาษาเฮาภาษาท้องถิ่นเฮาเอิ้นว่าเรื่องเขียดเนาะ ทางอื่นเขาใช้ว่าไต่เขียด ไปกาทุกคน ข้าวน่ะพันยังบ่ได้เจริญ ไฟฟ้าก็ยังบ่มี อันนี้ขออนุญาตเด้ออันนี้สมมุติว่ากระบองเนาะนี่สมมุติว่ากระบองอันนี้นะ เฮาก็เยื้องซี่แหละเยื้องเยื้องไป เอากระบองเยื้อง ขุก็ห้อยซอกเนาะก็ขุขุห้อยซอกหรือว่าของหรือว่ากระเขียนใส่แอวเฮาก็ ถ้าว่าไผหมอแวกเฮาก็ใส่ใส่หน้าเฮาใส่หน้าผากแล้วก็เยื้องจังซี่เห็นอันนี้กระบองก็จับเยื้องซี่แหละ ทุกคนก็สู้อยู่กระบองถ้าว่าเกิดรุ่นรุ่นรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนาะฮู้อยู่กระบองถ้าว่าทางลาวเฮา ทางลาวเฮายังมีกระบองอยู่ใครเที่ยวอันขายเที่ยวตลาดมีได้เป็นลืมบัดพักใหญ่เอิ้นเป็นลืม มัดหนึ่งสิบมัดหนึ่งสิบสองมัดบ่สิบสองอัน ขี่กระตุกขี่ซี่เห็นเด้แล้วมันไปเยื้องแถวคลองนั่นแหละเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นแบบคลองเอิ้นคลอง แถวคลองแถวโค้ง แล้วก็มานมาน เขียดนะ ก็บ่ได้ปุ๊บบ่ได้เล่นทุกคนเลย ที่เป็นเขียดมันลายไปแล้วก็บ่ฮู้ พัดมีผู้หนึ่งนั่นผู้หนึ่งพัด แล้วก็สิตลกแน่ อันผู้เฮาเว้าว่าอัน <laughs> ผู้เฮาเว้าว่ากินข้าวเลยอัน ซื้อมะละกำไว้ให้ดิซื้อมะละกำไว้ แล้วก็ซื้อตอนหนึ่งปรุงแล้วก็ซื้อตอนหนึ่งปรุงไว้นี้ตอนหนึ่งก็ยัดเข้าปาก ยันเรายันบ่ทันหมู่ เวลาเพจงานอันร่วมกันนะผู้นั่นแหละแล้วเราไปเยื่องเขียด ฮะ คือว่านั่นติดมันเว้าขัดติดขัดต่อเฮากินดิ เราไปยังคิดแล้วก็ใต้กระบองเนี่ยอันนี้สมมุติว่ากระบองเฮาก็ก้ม <coughs> ก้มย่างแค่ตะพังคองเนี่ย เขียดนั้น มัดมานทุกคนเขียดน้อยตัวทำนิ้วมือนิ้วมือทำปูมือเนี่ย แล เยื่องไปเยื่องมาแล้วไปถามแล้ว เราบอกคุณนั่นบ่อยากปากคุณนั่น ตลกนี่แหละ ไปถามแล้วว่า ได้บ่ แล้วเพิ่นเว้าเสียงใหญ่ได้อยู่แล้วว่า <laughs> บาดนี้เราละเงยหน้าขึ้นมาผู้ใดผู้ใดพยศไปทำการน่ะก็เอาอันคันข้างเฮือนอยู่ฮู้อยู่ว่าคันข้างเนาะที่เขาเจ้าอันนั้นเสียงเลขหั้นเด้ไปป้อนสิคุลาวแล้วก็ซื่อๆเราก็บ่ให้ ป้อนเสร็จแล้วก็บ่ได้ให้แล้วก็ถือไปเซย ก็เป็นเฮาก็ให้แล้วเราบ่สนใจเราย่างเซยคือบ่ฮู้นี่ บาดนี้เราเงยหน้าขึ้นมา อันควนกระบองนะทุกคน มันเฮาเวลาเฮาหายใจเข้าดีเนาะมันคือแบบควนรถเฮาย่างตามถนนน่ะอันนี้ก็ดำสองเหล่า อันนี้ก็ดำเบิด <laughs> ดำเบิดอันนี้เป็นเพลิงไงเจ้าหัวนั้น นาตาลีหัวน่ะจนขับบนกูนของกูนโคงน่ะจุดบ่ได้หดเขียด คุณประคุณหัวดังนาตาลีน่ะ หัวเสบหัวนัว บ่หัวได้เงยพัดสิรับผัด รับผัดบ่ปากบ่ตีแล้วผัดสิซื่อโอ้สิบเอ็ดนาทีเลยทุกคน ไวอีหลี รับผัดบ่ปากบ่ตีแล้วซื่ออยู่ นาตาลีน่ะหัวจะบ่ได้หยังเลย บาดนี่เยื้องไป เยื้องไปฮอดฮอดปากหวยมันสิมีกอไผ่ <laughs> มันจะมีกอไผ่ <laughs> แล้วว่าว่าตำว่ามีเสียงค้างอืม อืมเสียนะ ไปนำกันกระซอกสามสี่ห้าคน ว่าผีหลอก อย่ามาเล่นน้ำ นาตาลีเนี่ยบริยานยังไปย่านหูดังเล่าน่ะเป็นเล่านั่นรับไปเล่นน้ำล้างหมู่มันนี่นะ เล่นไปเล่นคือตะพังของคนเอ้ยคนคนบางคนลายขี่ขี่กระบอกนะคู่เยื่อย <coughs> มันคู่ขี่กระบอกเขาเล่นมันก็คู่มันมันมันเทือนมันมันสั่นดิ ทั้งหัวไม่ใหญ่อันนั้นอันนั้นหูดังแล้วก็พอแห้ง ม่วนได้ว่าพูดมากกันนะ เราสู่พังทุกคนพอหอมปากหอมคอ เจียว อันเจียวน้ำพัก พาในชีเว้าอัน ต่อจะเด็กจักหน่อยเนาะอันยังหักกันสิบสามนาที เอาสิบหกซะ ไปโตบัตรอยู่เขมรทุกคน ไปกับหมู่หมู่เฮาขับมักหัวบักหัวหมู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละมาตลาดเผาเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด มาขึ้นอยู่สวนลุ่มพี่นี่มาขึ้นรถไฟเขมรนะ มัน ขึ้นอยู่หันเลยข้าพเจ้าบนขึ้น นั่งรถไฟใต้ดินไปขึ้นโพสวนลุ่ม ภายในรถคันนั้นมีแต่คนจีนทุกคน คนจีนผู้เฒ่านะ เฮาก็นั่งเฮากระมูก็นั่งอยู่ครึ่งกลางครึ่งคนคนมาทั้งนานี่ คนทั้งนาเลยทั้งหลังเฮายังบ่ขอนปานใด แซ่บเด้อแต่มีอันคนจีนมานั่งทั้งนาพวกผู้เฒ่า อันนั้นรับ หมักทายามองผู้นั่งอยู่หน้าคันมาทายามองก็ปินหน้าไปทางปุ่นก็บ่ปินได้ ไปปินหน้ากลับหลังไปทางเฮา เราท่าเราปะท่าบ่คือหมู่ <laughs> ท่า อันนี้เราก็ดำเบิดยามองสบดำทุกคนเอิ้นว่ายามองเฮาบ่จักก่อนจังแม่นเราท่าหยังหั่นนะดำเบิดอันนี้นะ เราดังแล้วก็ทาแล้วก็หยัดเข้าไปแล้วก็ดำเบิดเท่านี้นะหยัดเข้าไปก็ดำบ่ได้บ่ได้ตัวเบ็ดอลีเอาหยัดเข้าไปดำ หน้าที่น่ะบ่เห็นหน้าที่น่ะนอนนอนสิได้นอนปักหัวขวบนอนเฮานั่งรถเฮาไปจากนอน มีหมู่ผู้หญิงข้างๆนี่ ไปเห็นแล้วหัวนั้น น้ำตาเตกน้ำตาเตกบนหัวน่ะมาควักนาตาลีนาลีก็เฉยอยู่ ก็ขับไปชอดครึ่งครึ่งครึ่งทางคนจะเข้าเขมร นาตาลีจากมื่นตาขึ้นเบิ่ง เขาละควักอีกหมู่น่ะเฮ้ยเบิ่งแน่หน้าแล้วนั่น นาตาลีไปได้เบิ่งหน้าแล้วนั่นฮาว่าทำหนุกเข้าทุกคนทำเมวป่าเราเราท่านี่เราท่าดำเบิดอันนี้นะ อันนี้ก็ดำ แล้วธรรมทานนะทุกคนจะมาหัวนะจนเจ็บท้องเจ็บไถ่ทุกคน ว่าไอ้พังหัวอะไรก็บดีทุกคนเดินทางหัวอะไรบดีนะ เป็นการผิดพลาดหัวอะไรนะมันเป็นผิดพลาดเบิด บานีเลย เวลาหลายเลย พอหลัดเอากลับเข้ามาจาก จากเขมรที่เขากรุงเทพ เขาก็ตรวจบัตรอีกตรวจบัตรสปอร์ตนะ ลง <laughs> ลงไป เขาตรวจมู่ข้างๆเนี่ยลงไปนั่งไปยืนรับบัตรสปอร์ตให้ตำรวจ ตำรวจเลย มาเบิ่งรูปเพิ่นในบัตรสปอร์ตนะแล้วว่าอ่ารูปรูปเจ้าน่ะทำไมคิ้วน่ะคือ คืออยู่เทิงแท้ละว่าคิ้วคืออยู่พี่แล้วว่าคืออยู่พี่ มันคือบ่อยู่รูปคือหมูแม่นแม่นรูปเจ้าบ่ เขาเราบ่อยากให้มาบัดนี้แล้วว่าคิ้ว <laughs> คิ้วเพิ่นอยู่เทิงมันมันบ่อยู่จังซี่มันอยู่พี่ นั่นแหละว่าหัวอะไรมีการผิดพลาด เขามายืดบัตรสปอร์ตไว้จนหลุดออกคันหนึ่งคันที่สองจะได้ไปมามาถามข้างๆว่าว่ารูปเพิ่น บัตรเพิ่น จะมาหัวควรรูปนางอันนั้นหมู่นะก็พอแห้งทุกคนเลยบัตรสปอร์ตเจ้าของนั่น ที่อยู่ที่แท้ที่มันอยู่เชิงนี้ พยับว่าอยู่เทิงพี่ หัวก็บ่เป็นค่อยคนบางคนมักหัวทุกคนหัวน้ำตาเตะหัวน้ำตาเตนหัวเทพหัวนัว ว่าพื้นให้ฟังทุกคนพ้อกันใหม่ไปแล้วสบายดีวัสดีค่ะขอบคุณคุณหลายที่เบิ่งที่ชมนักดีสีมาเว้าเวะเว้าเวอเวออยู่เนี่ย พ้อกันใหม่สบายดีบัดดีค่ะไปก่อน